สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สั่งเนื้อเนื้อแดดเดียวใน TikTok ห้าร้อยกรัมร้อยแปดสิบสี่บาทแพงนะได้นิดเดียว แล้วน้ำแข็งก็ละลายหมดมันไม่ได้แช่ห้องเย็นแช่แบบส่งกล่องธรรมดา แล้วรีบไปอบมาอบลมร้อน ลองกินดูไง แพงเหมือนกันร้อยแปดสิบสี่บาท ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เหนื่อยมากวันนี้ ขึ้นไป ไปเนี่ยอบ อบเนื้อแดดเดียว ซื้อมาร้อยแปดสิบสี่บาทแพงเหมือนกัน นิดเดียวเองไง เออเนื้อมันแพงเนาะ เนื้อมันแพงอ่ะ เนี่ยสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันก็อบนานกลัวมันจะแข็งเป็นก้อนหินแล้วกินไม่ได้ เอาพอกินได้อ่ะมันมันไม่เหม็นสาบ กลัวที่สุดก็คือเนื้อมันเป็นเนื้อวัวไง กลัวมันกินแล้วเหม็นสาบ พี่ตั้มธนาวุฒิบอกแม่สรุปข่าวก็คนเนี้ยพี่เจียนเนี่ยเขาทำมายี่สิบปีแล้ว แต่เจ้าของซาฟารีเวิลด์เขานิสัยดีนะ เขาให้เก้าล้านเลย เขาดูแลลูกน้องดีเพราะว่าฉันไปภูเก็ตแฟนตาซีก็เขาเป็นเจ้าของ ฉันไปไอ้ไอ้อะไรอ่ะ อะไรอ่ะคานิวัลโชว์เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของนะที่ภูเก็ตเขาให้ฉันเขาให้ฉันฟรีทุกอย่างไม่คิดตังค์เลย สองคนเป็นหมื่นนะไปเที่ยวสองคืนติดต่อกัน เป็นคนเก่งเป็นคนเก่งคุณผิวคิ้วไพศาล ผินน่ะผินคิ้วไพศาล เขามีคุณธรรมไม่งั้นลูกน้องอยู่กับเขาทีเห็นไหมยี่สิบปีอ่ะ เขาให้เก้าล้านเลย โมนาลิซาคอมเมนต์ว่าแม่คิดเห็นอย่างไรบ้างคะเรื่องเราจะเปิดด่านโอ้ เขาบอกว่ามีญี่ปุ่น เขายื่นหนังสือมาถึงรัฐบาลรักษาการคือภูมิธรรมซึ่งเป็นรักษาการนายก บอกว่า ไทยกับกัมพูชาทะเลาะกันแล้วทำไมต้องมาปิดด่านทำให้เขาเดือดร้อน เพราะนั้นที่จังหวัดตราด และจันทบุรีน่ะมันไม่มีการรบกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะเปิดด่านจะได้ไม่เสียหายแล้วก็พวกประธานหอการค้าจังหวัดตราดเขาก็เห็นด้วยก็บอกว่าเพราะมันปิดมาเนี่ยมันจะได้เสียหายน้อยหน่อย ก็ที่ที่ที่จันทบุรีกับตราดนี่มันไม่มีการรบกันเลยเพราะอะไรเพราะว่า ทหารเรือเราเก่งที่สุดในโลกเป็นอันดับสามของโลกฮุนเซนมันกลัวเข้าใจป่ะมันก็เลยไม่กล้า มาแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็หนีกลับเลย ตะวันบอกเขมรไว้ใจไม่ได้ใช่ทหารก็ไม่พอใจนะทหารก็บอกว่า ไม่ควรที่จะไปรับปากเปิดด่านเพราะว่าเออมันเอา บี เอ็ม สองหนึ่งออกไปแต่ทหารมันยังอยู่เลยเกือบสองแสนคนเนี่ยอยู่ตรงชายแดนไม่ได้เอาออกไปเขาบอกว่าไว้ใจไม่ได้เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังต้องกดดันมันต่อไป พี่ต้อมธนาวุฒิบอกแม่ลงเพื่อไทยเลยครับต้องให้เขามาเชิญฉัน เขาต้องมาเชิญฉัน แล้วต้องให้เงินฉันในการลงเลือกตั้งให้ฉันออกเงินฉันไม่มีเงิน ต้องเก็บเงินไว้กินตอนแก่อายุหกสิบหกแล้วเดี๋ยวไปใช้เลือกตั้งหมดแล้วไม่มีเงินกินข้าวไปนั่งขอทานไม่เอาหรอกตกงานไม่มีคนจ้างงานฉัน คุณคุณ คุณคุณหนึ่งหกแปด คุณหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดคุณหนิงหนึ่งหกแปดบอกว่าเชียร์ด้วยค่ะเพื่อไทยเลยแม่เชื่อฉันสิฉันปากพระร่วงนะเลือกตั้งคราวหน้านะเพื่อไทยแลนด์สไลด์เป็นรัฐบาลพรรคเดียวโดดๆเลย ว่าดูจากที่ว่าอุ๊งอิ๊งโดนคดีนะไม่มีใครด่าอุ๊งอิ๊งเลยมีแต่ด่าพรรคส้มงงไปหมดเลยแล้วก็ทักษิณนะโดนคดีติดคุกมีแต่คนสงสารคนเห็นใจไม่มีคนด่าทักษิณเลย เนี่ยมันแปลกมากแต่คนหันมาด่าพรรคส้มแบบโอ้โหถล่มทลายวันนี้คนด่าพลเอก อะไรณัฐพลนาคพาณิชย์อ่ะโอ้โหถล่มทลายที่จะเปิดด่าน แล้วก็พานมาด่าอนุทินด้วยบอกอ่ะเป็นนายกแค่สี่วันมึงจะเปิดด่านแล้วไหนมึงบอกว่า ที่แม้แต่ตารางเซนเดียวก็ไม่ให้ อนุทินมันยังไม่มีอำนาจเลยเพราะว่ามันยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ มันต้องมันต้องครม.ถ่ายรูปหมู่แล้วก็เข้าเฝ้าแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนแล้วก็แถลงนโยบายมันถึงจะได้ทำงานมันยังไม่ได้ทำงานเลย จาริน ติปพัน ละสาม คอมเมนต์ว่านึกว่าเสียงพิตตี้ที่ไหน ขอบคุณมากค่ะ หมีภูตามโบบอกมีปลายทางไหมคะกดกดตะกร้าแล้วก็ทราบเลยค่ะ กดตะกร้าเลยนะคะ กดตะกร้าก็จะรู้เลยค่ะ ชายวาวาชีวาวาบอกว่าชาอร่อยไหมคะอร่อยค่ะ ยอเจริญบอกสั่งสิบสองชิ้น ติ๊กต็อกลดสามร้อยเลยแม่โอ้โหเหรอโอ้ฉันไม่เคยกดไงฉันไม่รู้ <laughs> สุวัชชัยขิมหันสวัสดีค่ะ เอ็น ยู นนนิแม็กซิมบอกว่าแม่ไม่ได้ขายน้ำผลไม้ปั่นแล้วหรือคะ ไม่ได้ขายตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีหกห้า ตอนนี้ลูกชายขายอยู่ เขาขายของฝากของเขา เพราะตอนนั้นที่ทำอ่ะก็ให้ตะกล้องขาย แต่ตะกล้องมันแย่อ่ะมันขี้อาย มันมันคนมามาซื้อมันมันไปหลบอยู่ข้างหลังร้านนะคนมาซื้อมันก็บอกน้ำแข็งยังไม่มี ตะกล้อง ให้มันทำอะไรก็เจ๊งหมด ให้มันขายอาหารก็เจ๊งให้มันขายน้ำปั่นก็เจ๊งให้มันขายของฝากก็เจ๊ง ล่าสุดให้มันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขณะเป็นอาชีพของมันก็เจ๊ง เลี้ยงแล้วขาดทุน ขายไม่ได้ราคาเพราะว่าไอ้ ลูกเขยเจ้าสัวใหญ่อะนำเข้าเนื้อเถื่อนจากต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาเขาแบบชำแหละมาเลยแล้วแช่ห้องเย็นมาเลยอะ แล้วขายไม่ได้ราคา ทำอะไรก็เจ๊งหมดตะก้องวันนี้ก็ไม่สบาย อาเจียนมาสามวันแล้วอาหารเป็นพิษไปหาหมอวันนี้ทำงานไม่ไหวกลับบ้านไปแล้ว ตอนนี้ลูกชายขายอยู่ ที่ฉันทำอ่ะมันจะสงสารมันไงพอจ้างมันวันสองพันก็ไม่มีอะไรให้มันทำอ่ะ ก็ให้มันลงไปขายของเนาะ นั่นน่ะจ้างมันมามันก็ไม่ได้ขายขายก็เจ๊ง อมหมดขายได้เงินเท่าไหร่อมไปหมด วันนี้บุ๋มปนัดดาออกมาบอกแล้วว่ายังยังไม่ได้เปิดถ้าประชาชนไม่พอใจก็ไม่เปิด บุ๋มออกมาพูดแล้ว <laughs> โฆษกจิตอาสาไง นางออกมาพูดแล้วบอก ถ้าประชาชนไม่พอใจก็ไม่ต้องเปิด แต่ประธานหอการค้าจังหวัดตราด นักข่าวไปสัมภาษณ์ก็บอกดีจะได้ไม่เสียหายเยอะ แต่โก้เผื่อบอกแม่ น้ำเสียงตอนโฆษณาสินค้าคือพอมาคือเมื่อก่อนน่ะเราพูดเสียงดังอุ้ย ฟันขบลิ้นตัวเอง แล้วเหนื่อยมากแม่เหนื่อยมากพอไลฟ์เสร็จแล้วแม่เหนื่อยแบบ เส้นเลือดสมองจะแตกอย่างนี้แม่ก็เลยแบบพูดค่อยๆพูดค่อยๆไม่พูดไม่พูดเสียงดัง พูดเสียงดังแล้วหนูแม่เหนื่อย คอปเตอร์บอกแม่หนูสงสารสงสารทำไมอ่ะ เขาอยู่ในนั้นเขาได้กินอาหารดีๆที่กว้างขวางสะอาดสะอ้านฉันไปเที่ยวมาแล้วสงสารทำไม อย่าดัดจริต อย่ามาดัดจริต โกดะทาเคชีบอกแม่แม่ ลูกๆทหารแม่ โดนชาวบ้านเขมรด่าแรงมากไม่มีมีที่ไหนเรา มันมันมาด่าตรงไหนมันก็ยืนตะโกนด่าตรงหนองจานที่อื่นไม่มี หนองจานเขาจ้างมันมามันเป็นม็อบรับจ้าง อืม ทาราวบอกว่าเห็นธรรมนัสกับอนุทินเต้นยังเขาบอกโอ้ยตั้งนานแล้วนะไม่ใช่ได้ของใหม่นะ เป็นของตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัย สองปีก่อน ปาวานเกยตื้นบอกเล่าเรื่อง ข้าวหน้าเป็ด ที่ลูกจ้างทำเป็ดแตกหน่อยครับจำไม่ได้แล้วอะ เพราะว่ามันมาทำงานแล้วมันก็มันก็เลวแล้วก็ออกไปแล้วอะ จำไม่ได้แล้วอะ แล้วก็ตากล้องก็ดูมันทำแล้วตากล้องก็มาหัดทำ ครีมบอกหน้าตาสวยจังแม่ขอบคุณค่ะใช้แอปใช้แอปค่ะ เดี๋ยวนี้แม่ประหยัดแม่ไม่แต่งหน้าเลย เก็บเงินไว้กินข้าว เพราะว่าเราแก่แล้วหกสิบหกไม่มีคนจ้างเราทำงานเราตกงาน แล้วก็ เอาเงินเนาะมากินข้าว จ้างเขาแต่งหน้าห้าพันบาทกินข้าวได้ตั้ง ครึ่งเดือนเลยอะซื้อของได้ตั้งเยอะ วันนี้ซื้อเนื้อแดดเดียวมาเพราะมีข้าวเหนียวอยู่ในตู้เย็นยี่สิบห่อวันนั้นที่ทำไก่ไปแจกที่บ้านหนองจานแล้วไอ้ตากล้องหยิบออกมาไม่หมดอยู่ในแล้วก็บอกแม่บอกเอาเอาช่างมันเถอะมันมันถ่ายแล้วขึ้นรถแล้ว แล้วแช่ตู้เย็นก็เลยจะซื้อเนื้อเนื้อแดดเดียวเนี่ยมาอบมาอบลมร้อนแล้วก็จะเอามากินไง แต่เมื่อกี้ลองกินดูแล้วโอเคใช้ได้ไม่ไม่เน่า มาวันเกยตื้นบอกสาวๆยิ่งสวยรู้ป่ะ นี่แสดงว่าเป็นแฟนคลับแม่ตั้งแต่แม่ยังสาวๆ อืม มาอะไรบอกไม่ต้องจ้างแต่งเองเลยแม่แต่งเองไม่เป็นไง ไม่กล้าเขียนคิ้วเลยเขียนลงไปแล้วเป็นชินจัง เขียนทีไรตลกทุกทีเลยเลยไม่กล้าเขียนเลย อืม เบลวี่บอกว่าชาไทยแม่ไปทำน้ำปั่นอร่อยหมดแล้ว บิววี่ คอมเมนต์มาว่าชามะนาว ชงกินร้อนก็อร่อยนะแม่ก็เจ๊กันดอนเมือง วันนั้นแกมาสัมภาษณ์แม่ที่บ้านนะกับดนายอ่ะแล้วก็แม่ชงให้เขากินเขากินร้อนพอแม่ใส่น้ำแข็งก็บ่นใหญ่ก็บอกไม่เอาเขาชอบกินร้อนเขาไม่ชอบใส่น้ำแข็งเยอะๆเขาบอกกินร้อนอร่อยแล้วก็ชอบ แม่กันไงแม่กันดอนเมือง เจ๊กันดอนเมือง หมีพะโล้บอกแม่จะทำชาไทยไม่ทำแล้วค่ะ มันขาดทุนค่ะ เราทำมาขายห่อห้าร้อยนะคะเราใส่สารสกัดแพงๆค่ะ แต่ว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีเราก็มาขายร้อยหนึ่งมันจะได้ขายหมดหมดไป เดี๋ยวแม่ก็จะไปลงสมัครสสแล้ว ขาดทุนค่ะขายหมดขาดทุนล้านกว่าบาท ถ้าจะทำมาขายต้องขายห่อละสองร้อยห้าสิบถึงจะมีกำไร ทำไม่ได้หรอกค่ะเราขายร้อยหนึ่งแล้วเราทำออกมาใหม่มาขายสองร้อยห้าสิบคนก็ไม่ซื้อจะเอาที่ไหนมาเอาเงินที่ไหนมาขาดทุน นี่ขายนั่งขายอยู่นี่นี่ขาดทุนทั้งนั้นเลยนะ ขาดทุนล้านกว่าบาทนะ สุรีพรบอก โทแม่ลีน่าน่ารักจังเลยค่ะแก้มสีชมพูอันนี้เราใช้แอป แอป TikTok อ่ะพอเราจะไลฟ์เราก็ไปเอาแอปมันปุ๊บหน้าเราก็จะเหมือนกับใส่ขนตาแต่จริงๆไม่ได้ใส่ แล้วหน้าเราก็เป็นสีชมพูโดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าเลย คนที่ออก TikTok อาจจะหน้าตาดีแต่ตัวจริงอ่ะไม่สวยกันทั้งนั้นน่ะ ออก TikTok แล้วดูดีทุกคน สักกรินสายฟ้าบอกแม่อยู่พรรคเพื่อไทยเอาอยู่เพื่อไทยสิพรรคอื่นไม่ต้องลงลงก็ไม่ได้ เพราะเพื่อไทยแลนด์สไลด์ เชื่อฉันสิฉันปากพะล่วง เพื่อไทยแลนด์สไลด์เป็นรัฐบาลพรรคเดียว ทักษิณพศสองพออายุแปดสิบได้เป็นนายกรัฐมนตรีทักษิณ ลิตเติ้ลบีบอกพอเหอะทักษิณจะเป็นจนตุยเลยเหรอให้โอกาสคนอื่นมั่งเอา คนเลือกเขาอะเพราะเขามีผลงาน เนี่ยเขามาเป็นเขามาเป็นรัฐบาลสองปีดูเด็ รถไฟฟ้ายี่สิบบาทอนุทินยกเลิก รถไฟฟ้ายี่สิบบาทหวยเกษียณเนี่ยเดี๋ยวฉันจะซื้อละ ผ่านเรียบร้อยแล้วผ่านสวเรียบร้อยแล้วก็ คนจนสิบห้าล้านคนได้คนละหมื่นแล้วก็เนี่ย ชาวนาได้ไร่ละพันได้เงินกันแล้ว แล้วก็ทหารตำรวจ ตายพิการได้สิบล้านนะอันนี้ฉันชอบมากเลยแล้วก็ขึ้นเงินเดือนในข้าราชการทั่วประเทศ แล้วก็เจ็ดก็คือว่า คนที่ คนที่ป่วย เล็กๆน้อยๆไม่ต้องไปโรงพยาบาลไปคลินิกหรือร้านขายยาที่เข้าโครงการโรงพยาบาลมีบัตรประชาชนใบเดียวฟรีไม่ต้องเสียตังค์โอ้ฉันชอบมากเลย อันเนี้ยชอบมากเลย น่าอะไรอีกวะอ๋อ แอล จี บี ที คิว ผ่านกฎคือเอ่อกฎหมายสมรสเท่าเทียม สมัยไอ้ประยุทธ์เหรอไอ้สามปอเฮียนั่นเหรออุ้ยดัดจริตเรื่องมากไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้พอเขามาเป็นเขาผ่านเลยจบเลย เห็นไหม แอล จี บี ที คิว ต่อสู้มาเป็นสิบปีได้เลยสมรสเท่าเทียม ทั่วโลกตะลึงเลย เนี่ยอันนี้แหละที่คนจะเลือกเขา เพราะประยุทธ์ไม่มีผลงาน อะไรก็ไม่ได้หัวหมอหัวโบราณ แล้วก็พรรคส้ม พรรคนี้ ศูนย์พันเพราะอะไรเพราะว่ามันไปเข้าข้างเขมรล่าสุดยังไป ไปทำให้เปิดด่านโดนคนด่าทั้งประเทศ โดนคนด่าทั้งประเทศ เนี่ยศูนย์พัน บี โอ โอ เอ็ม Boom เขาบอกว่าทำไมแม่หันมาเชียร์เพื่อไทยไม่ใช่เรามองรูปการสถานการณ์ มึงคิดมึงคิดดูเด็ก ประชาธิปัตย์ก็ศูนย์พัน ส้มก็ศูนย์พัน ภูมิใจไทยเดี๋ยวเป็นไม่ถึงสี่เดือนก็โดนคนด่าคนไล่ออกละ เป็นไม่ถึงสี่เดือนลักษณะมองแล้ว แล้วก็ จู่ๆก็มายกเลิกยี่สิบบาทรถไฟฟ้าคนเกลียด แล้วมันก็มีสสน้อยมันเป็นซื้องูเห่ามามันได้แค่ล้านล้านเสียงอะ แล้วพรรคไหนอะที่มันจะมีอะ พรรคอื่นมันไม่มีตังค์ เพื่อไทยทักษิณมีเงินตั้งห้าแสนล้าน การจะเป็นรัฐบาลต้องใช้เงินหนึ่งแสนล้าน ตอนนี้ใครมีเงิน อนุทินมีแค่หมื่นล้านธนาธรมีแค่ห้าพันล้าน แต่ทักษิณมีห้าแสนล้าน เราต้องวิเคราะห์ไง มันไม่ได้ว่าเชียร์เราวิเคราะห์ไปตามข้อเท็จจริง ให้ความรู้กับวิเคราะห์อ่ะเรามองดูอ่ะในพวกพรรคเล็กๆมันไม่มีทางได้หรอก พรรคเล็กๆอ่ะ คุณน้องสองห้าหนึ่งศูนย์บอกเลือกตั้งครั้งใดก็เพื่อไทยเหมือนเดิมค่ะ คุณการ บอกว่าสวัสดีคุณลีน่าขอให้ขายดีที่น้ำสิท่ากับขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ลิตเติ้ลบีบอกเพื่อไทยติดต่อแม่ไม่มีเลยไม่มีใครติดต่อมาเลย ไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะ คุณชายบ้านท้ายหอมหกห้าเก้าบอกแวะมากดใจครับกราบขอบพระคุณค่ะ คุณมดก้อนเมฆบอกโฆษณาเสียงหวานขอบคุณค่ะ นาแวกบอกแม่คิดเห็นอย่างไรกับการเปิดด่านอ๋อ ยังไม่สมควร เพราะเราตอนนี้ทหารเขมรน่ะ มันอยู่ชายแดนสองแสนคนนะ ถ้าเรายอมไปเปิดอ่ะ มันจะบุกเข้ามา มันจะบุกเข้ามาทำร้ายทหารเรา ถ้าทหารไทยนะ ไม่มีอาวุธนะแล้วก็สู้กับทหารเขมรมือเปล่าเราสู้เขาไม่ได้นะอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เพราะว่าทหารเขมรน่ะ มันผ่านความลำบาก ในป่า ผ่านความลำบากความอดอยาก แข็งแกร่งกว่าทหารไทยเรา ถ้าเราไม่มี เอฟ สิบหก กับเพนกวินน่ะเราสู้มันไม่ได้นะจะบอกให้รู้ไว้ รู้หรือเปล่า ตอนนี้มันเอา บี เอ็ม สองหนึ่ง ออกไปแต่มันยังให้ทหารมันอยู่ที่ชายแดนสองแสนคนน่ะ มันไม่ได้ไงไอ้นี่มันมันชอบมันกระล่อนขนาดอเมริกามันยังหลอกเลย บอกไปหลอกโดนัลด์ทรัมป์ไงว่าจะให้ท่าเรือเรียมซ้อมรบอ่ะแล้วจู่ๆก็ส่งกษัตริย์ของมันอ่ะไปหา ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจู่ๆก็ส่งลูกชายมันไปไอ้ทรัมป์ก็เลยไม่ได้มาเลยยี่สิบห้าไง ยี่สิบห้าสิงหาทรัมป์จะมาแล้วทรัมป์ไม่มาเลย ไม่มาท่าเรือเรียมไม่มาเลยไม่ไม่ให้อาวุธมันแล้วทรัมป์โกรธมากทรัมป์ก็เลยแบบ จะส่งหมายอินเตอร์โพลอ่ะหมายแดงหมายจับ พ่อลูกคุณมันเนี่ยกับหลานมันน่ะ ที่เปิดบริษัทฮุยวันน่ะ คุณมันเนี่ยคุณเซนกับกับไอ้ไอ้อีกคนหนึ่งที่เปิดบริษัทฮุยวันเนี่ย วรเดชบอกซื้อซื้อแล้ว ซื้ออายุฉันหกหก แล้วก็ที่ท่านแม่ทัพภาคสองออกมาพูดไง ตายสิบแปดฉันก็ซื้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็ขาขาดหกคนก็หกศูนย์ศูนย์หกแล้วก็บาดเจ็บหกร้อยหกสิบหกก็หกหกหก อืมแล้วก็ซื้ออายุทักษิณเจ็ดสิบหกเจ็ดหกหกเจ็ด แล้วก็ซื้อชั้นสิบสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งเพราะฉันเกิดวันที่สิบสี่ด้วยฉันเกิดวันที่สิบสี่กันยาศูนย์สองฉันก็ซื้อลอตเตอรี่พศเกิดฉันได้ด้วยสองห้าศูนย์สองได้สองใบ แล้วก็ซื้ออ่าหนึ่งเก้าสี่เพราะฉันหนึ่งสี่เก้าเพราะฉันเกิดสิบสี่กันยาไง ก็ซื้อหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเก้าสี่ เนี่ยซื้ออย่างเงี้ยอืม เพราะทักษิณมันโดนคดีชั้นสิบสี่ก็ซื้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็ตรงกับวันเกิดฉันด้วยไง แล้วเออ ซื้อซื้ออายุฉันนะหกหก งวดเนี้ยซื้อแค่นี้ เสียดายตังเก็บไว้กินข้าว งวดที่แล้วถูกหวยแดกไม่ถูกไง ออกอายุฉันสองงวดเลยรางวัลที่หนึ่ง ออกหกห้าไงแล้วก็ออกห้าหกรางวัลที่หนึ่ง สองงวดเลยไม่ได้ซื้อ ออกอายุฉันเลยเจ็บใจชิบหายกูไม่ได้ซื้อ